พิเศษครับเอาใจแฟนคลับนะฮะคุณบอยพิษณุนะครับผมไปสืบทราบว่ากิจกรรมยามว่างในละครกองละครทองเนื้อแท้ของเขาเนี่ยคืออะไรต้องไปดูกันเลยครับ
วันนี้เราจะพาไปดูกิจกรรมยามว่างของนักแสดงหนุ่มขวัญใจแม่ยกบอยพิษณุในกองละครทองเนื้อแท้กันนะคะ เพราะงานนี้สีสันบันเทิงสดสืบทราบมาว่า เจ้าตัวเขาทุ่มงบลงทุนไปกว่าครึ่งหมื่นทีเดียวค่ะ
I know I got to be right now, 'cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting.
ก็ตอนนี้บ้าซีรีส์เกาหลีครับผมเคยเห็นคนที่แบบดูซีรีส์เกาหลีติดอะไรกันนักหนาอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวเองแบบไม่ค่อยอยากจะดูเป็นแบบเป็นซีรีส์เป็นตอนๆมากนักเพราะว่าเดี๋ยวกลัวติดแล้วต้องมานั่งดูหลายๆแผ่นอะไรเงี้ยก็เลยดูแบบแผ่นเดียวจบแต่ตอนนี้เริ่มติดแล้วครับมาติดเองบ้างแล้วแล้วก็อาศัยเวลาว่างในกองถ่ายเนี่ยครับเวลาเราต้องรอนานๆอะไรเงี้ยครับพอดีวันนั้นแบบรอนานมากครับก็เลย ไปถอยมาใหม่เลยครับต้องถอยละยังไงต้องโดนเลยตัดสินใจซื้อมาไปดูเลยกำลังจะเริ่มเรื่องที่2ครับก็ <laughs> เพิ่งจะเริ่มเรื่องแรกเองเรื่องแรกก็ซัดเข้าไป11แผ่นแล้วครับก็แผ่นหนึ่งก็ชั่วโมงครึ่งนะฮะก็หลายชั่วโมงอยู่ครับตอนนี้กำลังจะเริ่มเรื่องที่2ครับก็รอแผ่นฟรีอยู่ครับ <laughs> คือไม่ซื้อเองครับจะยืมจากชาวบ้านเนี่ยครับยืมจากพี่ผู้จัดการกองหรือว่าพี่ AR ดูแลอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าการดูซีรีส์เกาหลีมันก็ดีอย่างหนึ่งนะเอามาใช้ในการแสดงได้ ใช่ครับไม่ใช่ว่างมงายบ้าละครหรือว่าอะไรนะฮะ คือส่วนหนึ่งมันก็บ้าด้วยแหละแต่อีกส่วนหนึ่งมันก็สามารถที่เอามาปรับใช้กับตัวเองได้อะไรเงี้ยครับมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ ดู character ครับดู character พระเอกเขาอะไรเงี้ยว่าเวลาเขาเล่นแล้วแบบ มันเล่นน่ารักดีอะไรพอจะได้ไอเดียในการแสดงบ้าง
เป็นไงฮะ